สวัสดีครับ JBBJ channel
ทำไมคนนี้ไม่พูดล่ะ
ดูเรื่องน้ำบีมดิ
เอาใหม่สวัสดีครับ JBBJ channel เย้
ไม่มีใคร ติดตามเลย
เจบีมาดูอะไรอ่ะ
มาดู
โอ้มะขาม
แผลมันเป็นแผล
ไหนไหน มะขามคือตัวอะไรครับ
ลิง
ลิง อ้าวมะขามไปเลย มะขาม อ้าวมะขาม แล้วของกินแล้ว
เอาไป ได้มาม่าไปเดี๋ยวโยนให้มัน
นี่มะขามทำหกไว้นะคะ อร่อยไหมมะขาม ดมแล้วมีการดม พี่เจกินอะไร
กินหมูปิ้ง
ข้าวเหนียวหมูปิ้งครับเฮียล่ะ เอาเฮียดมพิสูจน์ก่อน เฮ้ยลองชิมสิครับมันอร่อยไหมครับเชฟ มันอร่อยไหมครับ
ชิม
เค็ม <laughs> อร่อยไหมครับ โอ้ย
ชิม ชิมเหมียวน้ำปลา
โอ้ กินกันเลย
ฉันเหมือน พี่หนึ่ง
เมื่อกี้มะขามมาใช่ไหมครับได้อะไรไปมั่งมะขามได้อะไรไปมั่ง
มาม่า
มาม่ามะขามชอบมาม่า มะขามคืออะไรอะคือคนเหรอหมา
มะม่วง มันเหมือนคน
ลิงเขาเรียกลิงลูกมะขามเขาเรียกลิง
ลิงมันเหมือนคน
ใช่เหมือนคนเลยคล้ายๆคน
หน้ามันเหมือนคน
เหมือนคนเลย
มะขามมันมีแว่นเลย
จังหน่อย
แม่บอกว่าถ้า อะไรอยู่ในปากห้าม อะไรจะบีถ้ากินอยู่ห้ามอะไร
อย่าห้ามพูด
ใช่ห้ามพูด
เดี๋ยวติดคอ
ใช่เดี๋ยวติดคอแล้วข้าวก็กระเด็นออกมา
ยังไม่มี
โอ้โห นี่เป็นตัวอะไรคะเนี่ย
เขียวจิโร่
เคียวจิโร่ไหนเขาทำท่ายังไงคะ
เขียวจิโร่
โหเขาพูดว่าอะไรนะ
ปานมาลี
พูดดังๆได้ไหมครับ
ปานมาลีกระบวนท่าที่หนึ่งใส่ฟ้าฟ้า
อ๋อปานมาลีกระบวนท่าที่หนึ่งสายฟ้าโอ้ โห อันนี้ปีกเหรอคะเขามีปีกด้วยเหรอคะ
เสื้อ
เสื้อคลุมอ๋อเป็นเสื้อคลุมยุคประหยัดใช่ไหมคะ
ไป
โอ้ไหน
ให้พี่ครับพี่ทายอันนี้ดาบจริงหรือดาบปลอมครับ
โอ้ดาบจริงหรือดาบปลอม โอเค เคียวจิโร่กับกิยูขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์
กด subscribe กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกิ้ง
กระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไหนบีเจกดกระดิ่งกุ้งกิ้งทำไง กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะครับ
กิ้ง กิ้ง บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย
ค่ะพี่เจชอบสีอะไร บอกคอมเมนต์มานะคะ
บีเจชอบสีอะไรคอมเมนต์มานะครั
สีเขีย
บอ้าวเลย
ว
โอเคบ๊ายบายแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะคร
บ๊ายบาย
ับ